เอฟ ซี สาวน้อยเพชรแพงทุกท่านเชื่อว่า เอฟ ซี ป๋าอำนาจลำเพลิน Official พี่หลาหน่อยครับ เก็บของนะครับเช่นเดิมครับพี่น้อง ติดลมครับหน้างานก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย ความลำบาก ของทีมงานเฮา ไปให้ยังวะ บ่ไปคือบ่บอกมาพี่ได้จมอีกแล้วนั่นน่ะ ออกมาพี่ออกมาพี่เลย บ่ต้องขึ้นไปหันแม่ออกมาพี่แล้วก็ยกมาเอาน่ะ ไปบอกมัน
เอาเขามาจอดตั้งซื่อๆแม่ของโหลดก็ได้ดู
เอามาจอดนี่เอามาจอดนี่ เอามาจอดพี่ ความลำบากก็สิประมาณนี้ครับ เปียกเปียก ไปบอกมันเอามาจอดเนี่ย แล้วก็ยกมาเอา พื้นที่มันขับขันมันก็ต้อง เว้ย มาจอดนี่เลยเนี่ยหันดากเขาเนี่ย แล้วจมมันนี่ได้ป่ะเนี่ย ถอยมาเนี่ยมาจอดเนี่ย แล้วก็ยกมาเอา
ถ้าสู้มารับออกสู้มาได้ก็จอดหน้าเลยของมาได้ยกขึ้นรถเนี่ย ถ้าเขาออกมายกของ
แจ้งจางฟางครับพี่น้องวันนี้เดินทางบ่ไกล
วางกันเพราะถ้าได้เก็บว่าถ้าได้โหลด ลง แค่เขามาจอด
ผู้ใดอยู่เทิงหัน
เอาหายเขาให้เรื่องหันไหลเอาให้แล้วกัน
เอาก็ถอยมาใส่นี่ก็ได้ตัวนี้ไหม ก็มาใส่นี่ก็ได้ตัวนี้ย่างมานี่ไหม ไต่มาหมองมันแข็งนี่ไหม
แลกนี่ เต็มด่าคนใช่ไหม
เอาไม่กระดานตัวมัน
ไปออกเที่ยวละสเต็ปกันไปออกเที่ยวละสเต็ปกัน ครับ ฝนตกแต่หมู่ก้อนหมดครับมือฟ้าพายุเขาแห้งๆ ติดลมบ่ทุกหม่องเลยครับดีมีรถ เจ้าของงานเพิ่นมีรถแมคโคร standby ไว้ แล้วครับความลำบากก็สิประมาณนี้ล่ะ เทิงขี้ตมเทิงหยังทุกมื้อ งานแรกที่ว่า ที่ว่ามัน สำบะเลเคนั่งแบบนี้แหละครับโอ้ยลำบากกับชีวิตหมอลำ มื้อนี้เดินทางไปบ่ไกลครับพี่น้องหนองบัวลำภูหรือว่าอำเภอโนนสัง ประมาณหกสิบเจ็ดสิบโลเนี่ยจากนี้ไป ออกศรีบุญเรืองเขาฮอด เบิ่งครับลานกว้างๆมีแต่ทั้งขี้ตมทั้งโคลนทั้งหยัง พู้นล่ะครับ อืม มีแต่ห้องใหญ่ๆ เหลืออีกขั้นหนึ่งครับ ที่จะลากร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่าล้านเปอร์เซ็นต์แน่นอนบ่ลากบ่ได้รถลำโพง แต่บ่ต้องห่วงพี่น้อง คุณของใหญ่ของหนักมาถ่าแล้ว มื้ออื่นเป็นคิวของการยกเลิกงานครับ ปกติมีคิวอยู่หนองเรือได้ยินว่าทางผู้จัด หรือว่าผู้ว่าจ้างก็มีปัญหาทางเทคนิคจั่งใดบ่ครับนิดนึง ก็เลยต้อง ยกเลิกหรือแคนเซิล ทุกแผนกเฮ็ดงานหนักบ่ครับการลำเลียงจออิหยัง
ยกไม่อัดไปให้บักเดียงเอาถ้าแกนี้ยางนี้อยากบักเดียงเหมือนบัด ป่านนี้เขา แล้วแล้วเลยดิ เกี่ยวอ่ะ
เอาอันนั้นไปปาดได้มื้อนี้บักเปียก เปียก เอาไปปาดมื้อนี้ ไปฮอดแล้วยกลงเลยไม่อัดน่ะเอาไปปาด หามื้อนั้นมื้อนี้อยู่นี่บ่แล้วเป็นเที่ยดอก จากนี้ไปหาปีฤดูกาลก็สิถามมื้อนั้นมื้อนี้อยู่นี่
ครับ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  เอาเอาไปไหนครับ ยกอะไรกันที่ล่ะ ยกยกขึ้นนักแม่ที่หาย
เบิ่งแหน่พี่น้องบินเราอ้าวอยู่โอ้ย คันใส่จอแม่นว่ามันงูลอยน้ำ อู้มันเลยเปปลาครับ น้ำมันซึมออกมาแต่ไสน้ำก็ได้ โอ้ บ้านคนคือนั่งอยู่นี่หลายอยู่
เด็ด เอาหนักทางนี้เป็นว่า
เออเออเออ เอาหน้าทางหัวเราก็เอาเอาแถวหนาออกมาสี่สี่ลัง เอาไม่ยิงเนี่ยลังหนึ่งเนี่ยแถวเดียวเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวออกมาอีกลังหนึ่ง เอาทำหุ่นกันเลย ให้มันหนักดักเลย กินน้ำมันหมูบหนาไป ก็ร้อยเสีย
หลังจากที่เราพักผ่อนมื้อหนึ่งเราก็สิเดินทางไปพู้นล่ะครับภูเขียว แถวบ้านไอ้คำม่อนพู้นน่ะ เอาพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าครับเดี๋ยวเราสิมาถ่าย เรื่องความเป็นอยู่เรื่องการนั่น อืม นั่นการเดินงานการทำงานแต่ละมื้อแต่ละวัน ไปได้ละกี่จ้าอยู่ตัวไป
อยู่ตัวแล้วค่ะ
เข้าทางแล้วแม่นบ่ ใครแน่ล่ะตัว
ว่านี่ก็แล้วขับว่าข้างนี่ก็แล้วก็โดน
โอ้ย
เหล็กก็ลงอยู่ตัวแล้วเหล็กข้างบน
คืออยู่โตแล้วทำงาน เอามานี่เขาสิไปถ่ายอันใดมื้อใดนี่
มือเข้าบ้านแล้วสี่สอง
เขาให้เข้าบ้านติมื้อนี้ อายุเขาให้เข้าบ้านบ่ติมื้อ
เอาไปท้ายรถเลยเลย เอาเบิดเพราะว่าน้องเขาว่ามีหม่องพักไหม
เอา
เอา
เข้าบ่ทุกคันติ
แล้วเราเขาเราสร้างเขา
เอานี่ไปท้ายรถใส่รถคันไงเนี่ย
บ่ทุกคันแหม
เขาบอกว่าสร้างเขาเหมือน
บ่เข้าแต่รถพ่อใหญ่แต้มบ่รถชัยภูมิบ่
ใส่ผมไปบ้านเขากัน เขาไปมากลางน้ำเขาแล้วเขา
โอ้ เพราะว่าเราลำชัยภูมิเนาะภูเขียว
ช่วงห้อง
โอ้ย
ช่วงห้องกับบ้านเขาไปล่ำปีไก่นี่มันเป็นที่บ้านเขาไปนอนอยู่บ้าน
ก็ไปวัดแทนไปเนี่ยกับแม่เราก็มองเลยบ่ไกล
ผักปังผักบุ้ง ผักปังติ
พักปักทำบนพักปัก ไอ้มันร้านของเขาเลย
รถเจ้าไปไหนไปติดติ๊กเกอร์
เมียนผมเปลี่ยนแล้วก็เนี่ยผมมาทั้งนอนเนี่ยลงหันไปเลยกับมากกัน
เอาเอาพี่น้อง สุดยอดเลย
ครับกันนั่น
เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้
ซักมันเลยเหรอ
คลิปหน้าค่อยว่ากันใหม่ครับ
ท่านนี่ขึ้นมา
ว่ากัน
เงา